สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ วันนี้มีการ์ดตัวละครใหม่เข้ามาชื่อว่ามีเมียนนะครับผม การ์ดเนี้ย skill คล้ายกับเซิร์ฟเกาหลีเลยนะ แต่ว่าเป็นตัวธรรมดาของเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม skill ที่หนึ่งของมีเมียนนะครับ ในโอกาสที่เราทอยเต๋านะครับ โอกาส หกสิบเปอร์จะสร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของฉัน เมื่อตกพื้นที่แก่นเวลาของฉันจะได้รับเอฟเฟกต์พรแห่งเวลานะครับ เมื่อทอยเต๋าโอกาส สามสิบสามเปอร์จะเลือกย้ายไปในระยะที่ทอยได้นะครับ ก็ สร้างแก่นเวลานะครับ ก็คือสร้างนาฬิกา พอเก็บนาฬิกาปั๊บก็จะแปลงร่างนะครับ แปลงร่างเนี่ย เหมือนจะ ทอยเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ส่วนอีก skill อีก skill ที่ติดมานะครับ คือ warp สามสิบสามเปอร์นะ skill ที่สองนะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเอฟเฟกต์คุกแห่งกาลเวลานะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามอยู่ในแถวเดียวที่เราไปเก็บนาฬิกานะครับ มันจะช็อตแล้วก็ขังกรงนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่ง skill นะครับ ใน turn ของฉันนะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ จะได้รับ การ์ดดวงนะครับ การ์ดดวง ยกเว้นข้ามทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยึดยึดเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม วิธีการตามหานะครับ ก็ตามหา สายสีเงิน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะครับ อย่างละชิ้นก็จะมาสุ่มแพ็คนะครับ วัตถุดิบ A บวก นาฬิกาทราย นาฬิกาทรายสีเงินนะครับ เมื่อสะสมนาฬิกาทราย A บวก นาฬิกาทรายสีเงิน A บวก อย่างละชิ้นก็จะแลกนาฬิกาทรายสีทอง S ได้นะครับผม ถ้าเราได้นาฬิกาทราย ห้าชิ้นนะครับ ก็จะมาสุ่มแลกการ์ดในนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้ตามนี้เลยนะ กิจกรรมการเล่นล่ะ ก็ ผมก็เล่นไปแล้วนะ triple คูณสามคูณห้านะครับ ปะเราเริ่มทำกันเลยนะครับผม เริ่มจาก วัตถุดิบที่ได้จากการเก็บรอบนะครับ เอ หนึ่ง นะครับ A เอ สาม เอ สอง เอ หนึ่ง เหมือนเราจะเปิดได้แล้วนะ ใช่ไหมโอ้ ขึ้นมาเลย แปดสิบเก้า บาท ฟับ แรกเลยนะ ดูสิ <laughs> อะไรออกยากสุด นาฬิกาทราย ดูท่าแล้ว ไอเนี่ยแหละ น่าจะออกยากนะครับ นาฬิกาทรายสีเงินเนี่ย ไป ต่อ สุ่มจริงแล้วนะ ตอนนี้ มีเพชรอยู่นะครับ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แปดสี่หก นะครับ ไป สุ่มสุ่มสุ่มฟับเข้าไปอุ้ย หนึ่งสองสามนะ หนึ่ง หนึ่งกับสองโอ้โห หนึ่งสองสาม โอ้ยสองหมดเลย หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งกับสอง สามน่าจะออกยากด้วยมั้งเอาสามมา อ่ะตอนนี้ หมดไป พันแปดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู ว่ามีของแถมไหม เอ้ย นาฬิกาทรายสีน้ำเงินอ่ะมาเลยได้ไหมหรือไม่ก็ เอส บวกมาเลย อืม บอกเลยอีเวนต์นี้ ยากแน่นอนนะครับ ยากแน่นอนนะใครที่มีเพชร ไม่ถึง ห้าพัน อย่าเสี่ยงเลยครับอย่าเสี่ยงเลยสามนะครับ นาฬิกาทราย โอ้ยนึกว่านี่ นึกว่านาฬิกาทรายสีน้ำเงินฟับ ป่ะเดี๋ยวเราลองไปแลกดู เอ่อ เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> แลกได้เจ็ดครั้งนะครับแลกได้เจ็ดครั้งอ่ะมาเจ็ดครั้ง อึ๊บอืมนาฬิกาทราย อึ๊บนาฬิกาทรายจ้า เออ รับไป อึ๊บอ้าว นาฬิกาทรายสีน้ำเงินนะครับได้มาละหนึ่งชิ้น เฮ้ยแลกได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวงงนะเนี่ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง <laughs> นาฬิกาทรายสีน้ำเงินลูกอึ๊บสีน้ำเงิน มา สีน้ำเงินเออสีน้ำเงินน่าจะมาสองแล้วล่ะ มาสองละมาสองละ อย่ายากเลยลูกเอ้ย อย่ายากไปอึ๊บ อือหือนาฬิกาทรายนะครับ อึ๊บโอ้โหนาฬิกาทรายนะครับ ลาไปก่อน ฟาบ ฟาบนะครับ พันแปดนะครับพันแปดเราได้ เราได้นาฬิกาทรายสีน้ำเงินมาสองเนาะเท่ากับได้ เอส ไปละ สองชิ้นนะครับ ไปต่อ อึ๊บอืมหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม มันยากอยู่นะครับอีเวนต์เนี่ยอุ้ยนาฬิกาทรายมาสองอันเลย สีน้ำเงินให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะโอ้โห ดูเหอะยิ่งเปิดยิ่งเละ อืมสามสามสาม คือมันมีโอกาสได้ S บวกเลยไหมเนี่ย ขอดูหน่อยนะ อ๋อมันมีโอกาสได้ S บวกเลยนะ แม่มีโอกาสได้ S ด้วย อือ นาฬิกาทรายโอ้ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยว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  อือ นาฬิกาทราย สามก็มาด้วยนะอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง เออ ตอนเนี้ยเราน่าจะโดนไปประมาณ สามพันแปดร้อย แล้วไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดของแถมกัน คือ เอ๊ เคยไหมอ่ะเปิดมาเป็น S เลยอ่ะได้ไหมอ่ะหรือไม่ก็ อันนี้ไปเลย การ์ด S บวกไปเลยโอ้นาฬิกาทรายคือต้องสีน้ำเงินนะครับมันถึงจะมีโอกาสปิดเว้นนะครับ คือนาฬิกาทรายนี่ออกง่ายนะ อือหือ หรือไม่ก็สามมาเยอะๆก็ได้ลูก สามมาเยอะๆจะได้ไปลุ้น เออสามมา อืมไม่มีอะไรหรอกงั้นแหละ ไป สิบเอ็ดครั้งมา มาลูกสีน้ำเงินสีน้ำเงินอึ๊บโอ้โหนาฬิกาทราย มาลูกสีน้ำเงินโอ้โหนาฬิกาทราย สีน้ำเงินลูกอึ๊บอือหือ มารัวๆเลยนาฬิกาทรายนะ อึ๊บอ่ามาแล้วนาฬิกาทรายสีน้ำเงินนะครับชิ้นที่สามมาแล้ว ขาดอีกสามชิ้นนะครับขาดอีกสามชิ้น มาลูกอึ๊บ อือหือไม่มานะครับไม่มา อีกสามชิ้นเองลูกเอ้ย เนี่ยจากหกครั้งเนี่ยขออีกสามชิ้นได้ไหม <laughs> มาขออีกสามชิ้นได้ไหมเอออันที่สี่มาแล้วอันที่สี่มาแล้วอ่าตอนนี้ขาดสองแล้วนะ ตอนนี้ขาดสองแล้ว เราได้ลุ้นอีกห้าครั้งนะ มาลูก อือหือเกือบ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  มาลูกโอ้โหยังยังไม่มายังไม่มาเหลืออีกสามครั้งสามครั้งนี่ เปิดได้อีก <laughs> เปิดได้อีกสองอันได้ไหมไอ้นาฬิกาทรายเนี่ยเดี๋ยวรับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อน นะ มาอีกสองชิ้นลูก อย่าให้หมดเยอะเลยอย่าให้หมดถึงมือเลยอึ๊บ อือนาฬิกาทรายนะครับนาฬิกาทราย อึ๊บโอ้โหนาฬิกาทรายมารัวๆเลย แม่ อึ๊บอืมหมดนะครับตอนนี้ก็โดนไปละ สามพันแปด นะครับ สามพันแปด ได้มา ได้มาสี่ชิ้นนะสำหรับ S นะครับขาดอีกสองชิ้นก็จะแลกได้นะ ไป ต่อ มามามานาฬิกาทรายสีน้ำเงินอะมาเลยได้ไหมขอละ อือหือนาฬิกาทรายธรรมดา นาฬิกาทรายธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามหายเลย เออสามมาแล้ว อือหือนาฬิกาทรายธรรมดานะครับ โอ้โห ยากนะอีเวนต์นี้โอ้โหหนึ่งกับสองนี่มารัวๆเลยครับ สามมาเออ อืมตกใจหมดถึงว่านาฬิกาทรายไอ้นั่นมาสีน้ำเงินมา เออนาฬิกาทรายอีก เออเรียบร้อยตอนนี้น่าจะโดนไปละประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะครับ มา ของแถม อือหือ หนึ่งสองนี่มารัวๆเลยนะ อืมเอสเลยได้ไหมเฮ้ยเปิดมาขนาดเนี้ย ตั้งหกพันเนี่ยมันควรจะได้เอสสักใบนะเนี่ยเออ โอ้โหหนึ่งมาอย่างเยอะเลยนะ เฮ้ยสามมันก็ได้ลูกสามออกยากเหรอ หนึ่งมารัวๆเลย โอ้โหนาฬิกาทรายแหมทำไมไม่เป็นสีน้ำเงินวะลูก มาอีกเจ็ดครั้งนะครับ จะมาไหมเนาะ อย่าให้หมดเยอะเลยลูกมา สีน้ำเงิน อึ๊บอืมธรรมดานะครับธรรมดา สีน้ำเงินลูกโอ้โหนาฬิกาทราย อึ๊บโอ้ยนาฬิกาธรรมดานะครับ มาเอออันที่ห้ามาแล้วตอนนี้อันที่ห้ามาแล้ว รับกันรับไปก่อนฟับ มาสามครั้ง <laughs> ขอเถอะลูกเอ้ยอยากหมดแค่หกพันเนี่ย มา ขอเถอะสีน้ำเงิน ไม่สีน้ำเงินนะครับไม่สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงิน ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายของ ห้าพันแปด นะครับมา ขอสีน้ำเงินเด้อลูกสีน้ำเงินเด้อ อึ๊บ โอ้โหไม่ปิดนะครับไม่ปิด เดี๋ยวเราสงสัยเราต้องได้ต่ออีกแล้วไปสุ่มต่อ อืมขายอีกหนึ่งชิ้นนะครับขายอีกหนึ่งชิ้นโอ้โหสามมาแล้ว อืมสามมาแล้ว อึ๊บโอ้ยเอบวกนะ แม่นาฬิกาซ้ายอึ๊บโอ้โห ตอนนี้ก็น่าจะโดนไป หกพันแปด ละไปเดี๋ยวเราไปรับก่อนเผื่อมันมานะครับจะได้ประหยัดเพชรอีกสามครั้งสามครั้งสามครั้งมาเถอะอึ๊บไม่มา มาเถอะลูกโอ้ยอันสุดท้ายนี่แหละมันน่าจะยากสุดแล้ว อึ๊บเรียบร้อยโอ้ปิดเว้นแล้ว ก็หมดไปประมาณ หกพันแปด นะครับ หกพันแปด นะ อ่ะรับนะครับรับ ส่วนไอ ของแถมนะครับเก็บไว้ครับเก็บไว้เดี๋ยวอีเวนต์อ่าการ์ดแพ็คสองร้อยมาเราค่อยไปเปิดนะมันดองได้นะครับมันดองได้ มาเดี๋ยวจะแลกให้ดูนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะได้อะไรบ้างครับมันมีโอกาสที่จะได้มโนราชุดแต่งงานเจ้าหญิงน้ำแข็งทูตสวรรค์สวีลูเซียดาร์กมารีดาร์กไมอาวิกเตอร์โกลเด้นมาฮิโรดาร์กเทอร่าสวีทโคอี้โกลเด้นสกาดี้นะครับไป ทูตอัสลันได้ไหม อือหือโกลเด้น โกลเด้นสกาดี้ อือหือโกลเด้นมาเป็นคันรถ สวีทโคอี้นะ โกลเด้นมาฮิโร วิกเตอร์ วิกเตอร์นะครับ โอเคนะผมอีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้นะใครที่ตามหามีเมียนก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมไปเจอกันใหม่ตอนรีวิวนะไปแล้วบ๊ายบาย